คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Runner's Journey Podcast ตอนที่ 298 นะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของโซนหัวใจนะครับ เมื่อวานนะฮะเล่าเรื่องของการหา Maximum Heart Rate นะครับ เพื่อแบ่งโซนหัวใจไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุย เล่าเรื่องเกี่ยวกับ 5 โซนหัวใจที่ใช้วิ่งกันนะครับ Heart Rate Zone นะฮะใช้เป็นเครื่องมือวัดความหนักเบาในการเทรนนะฮะที่ ค่อนข้างแม่นยำมีตัวเลขจับต้องได้นะครับ นอกจากใช้ feel ความรู้สึกนะฮะจาก 0 ถึง 10 แล้วนะฮะเป็นสกอร์นะฮะ0ความหนักระดับ 0 จนถึงความหนักระดับ 10 นะฮะ เราก็สามารถใช้ Heart Rate Zone เนี่ยเป็นเครื่องมือในการแบ่งนะการเทรนได้นะครับ มี 5 โซนนะฮะอ้างอิง กับ Maximum Heart Rate ที่เราหาได้ไปเมื่อวานนะครับ ตารางซ้อมเรามักจะประกอบด้วยความหลากหลายเนาะทั้ง แบบซ้อมด้วยความถี่ระยะเวลาความหนักรวมถึงการซ้อมแบบ Recovery นะฮะเขาเรียกว่าสั้นหนัก ยาวเบาแล้วก็มีพักด้วยนะฮะเพื่อจะช่วยให้การซ้อมเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ เรื่องความถี่นั้นเราอาจจะเข้าใจง่ายเนาะความถี่คือบ่อยแค่ไหนนะฮะจำนวนกี่มื้อกี่ครั้ง ต่อสัปดาห์ต่อเดือนนะฮะส่วนระยะเวลานะ เราก็จะดูออกเช่นกี่นาทีกี่ชั่วโมงใช่ไหมฮะแต่เรื่องของความเข้มข้นเนี่ยโอ้โหอาจจะยากหน่อยว่าเข้มข้นหนักประมาณไหนอะไรเงี้ยมันจะต้องมีตัววัดตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องเอาโซนหัวใจเข้ามาอ้างอิงนะฮะเพื่อ เป็นค่าวัดความหนักเบาที่ชัดเจนที่สุดค่าหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวเลขที่จับต้องได้ Heart Rate Zone ของเราจะมีแบ่งเป็น 5 โซนนะครับแล้วก็วิธีคำนวณก็มีความหลากหลายในการแบ่งโซนมาก วันนี้เราเอาวิธีแบบเรียบง่ายนะฮะแบบเบื้องต้นแบบคลาสสิกที่สุดนะฮะสำหรับ คนที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ได้นะครับ มาเล่าให้ฟังกันโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดหรือ maximum heart rate นะครับ ซึ่งการหา maximum heart rate นะฮะก็จะมีหลากหลายอย่างที่เล่าไปเมื่อวานลองย้อนกลับไปดูฟังตอนที่แล้วก็ได้นะครับ นะวันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องโซนหัวใจเรามาเริ่มที่โซน1กันเลยนะฮะ Heart rate zone 1นะครับ Heart rate zone 1อ้างอิงจาก maximum heart rate เนาะมันก็คือ ตัวเลขที่ 50 ถึง 60% ของ maximum heart rate นะครับเอา 50 ถึง 60% เนี่ยคูณเป็นตัวล่างกับตัวบนเนาะตัวล่างคืออยู่ในโซนเริ่มต้นคือ 50% นะฮะถึง 60% นะครับเขาเรียกว่าโซน very light นะฮะ โซนเบาๆเพื่อการ recovery ฟื้นฟูนะครับเป็นโซนที่เราใช้เพื่อซ้อมเทรนนะสลับในวัน กับวันที่เราซ้อมโซนสูงๆนะฮะเช่นเราเดินเร็วนะฮะปั่นจักรยานเบาๆนะว่ายน้ำคลายกรดแลคติกนะเป็น Active Recovery นะครับนี่คือโซน 1 Very Light 50-60% ของ Maximum Heart Rate โซนที่2นะฮะมาโซนที่2กัน 61-70% ของ Maximum Heart Rate เรียกว่าโซน Light นะฮะโซน2นะนั่นเองนะฮะเป็นโซนยอดนิยมเป็นโซนที่แบบดีต่อสุขภาพหัวใจเลย เราสามารถซ้อมโซนนี้ได้แบบยาวๆซ้อมได้แบบนานๆเลยเพื่อที่จะพัฒนาความอดทนนะ เผาผลาญไขมันพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความหนาแน่นของเส้นเลือดฝอยด้วยนะครับเพิ่มเส้นเลือดฝอยนั่นเอง นะการซ้อมโซนนี้เป็นส่วนสำคัญในโปรแกรมซ้อมที่ จะทำให้เราได้รับประโยชน์มากๆจากการซ้อมโซนนี้นะฮะ ซ้อมโซนนี้นอกจาก อัตราการเต้นหัวใจที่เราดูแล้วเราก็เช็คได้โดยโซนนี้มันจะเป็น test talk ก็คือแบบคุยยาวๆนะเรา test ด้วยการคุยก็ได้นะ คุยได้เป็นประโยคยาวๆนี่คือโซน2นะพูดไปคุยไปเป็นประโยคยาวๆนะครับ นะฮะ 61-70% ของ maximum heart rate นะครับ มาที่โซน3นะฮะโซน3ก็จะเป็น moderate นะฮะ 71-80% ของ maximum heart rate นะครับโซน3เนี่ยมีไว้เพื่อพัฒนาระบบการไหลเวียนของเลือดนะฮะ ให้เป็นโซนที่เราจะได้กรดแลคติกเพิ่มเข้ามาในกระแสเลือด Test Talk ก็ประมาณว่าคุยได้เป็นประโยคสั้นๆนะเป็นประโยคสั้นๆ เป็นโซนที่เราใช้ร่วมกับโซน2นะแล้วก็มีไว้เพื่อเอาไว้ใช้แข่งนะส่วนใหญ่เราก็จะใช้แข่งในสาย endurance ก็ประมาณโซน3นี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่ง 10K เนี่ยเราก็ใช้โซน4นะครับโซน4ปลายๆนะฮะแต่ถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ยแน่นอนก็ต้องโซน3เพื่อให้มัน ไม่ไปชนกำแพงนะครับ นี่คือโซน3 71-80% ของ maximum heart rate นะครับ มาที่โซน4กันบ้างนะ 81-90% ของ maximum heart rate เขาเรียกโซน hard นะ โซน4เนี่ยจะมีไว้เพื่อพัฒนาความเร็วนะครับแล้วก็ความทน นะฮะ ทำทนทานนะฮะ อย่างการซ้อม tempo เป็นต้นเราใช้โซนนี้นะฮะเวลาซ้อม tempo นะฮะโซนนี้ถ้าคุยได้เนี่ยจะคุยได้เป็นแค่คำคำคำเดียวนะคำคำ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นี่คือโซน4นะครับ 81-90% นะมาที่โซน5นะโซนแดงนะ 91-100% นะฮะ เรียกว่าโซน maximum นะฮะโซน5เนี่ยถ้าเราเพิ่งเริ่มวิ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งโซนนี้นะฮะเป็นโซนสีแดงที่ เอาไว้ซ้อมเพื่อแข่งขันพัฒนานะฮะโดยเฉพาะ เช่นการวิ่งลงคอร์ดเนี่ย interval เนี่ยอาจจะต้องหัวใจต้องแตะ โซน5นะฮะ91 ขึ้นไปนะครับ นะฮะการซ้อม โซน4โซน5รวมกันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก15-20% ของทั้งหมดในตารางซ้อมนะฮะส่วนที่เหลือก็คือ 80-85% เนี่ยจะเป็นการซ้อมแบบโซน1โซน2โซน3ไป นะครับ ก็เพราะฉะนั้นต้องแบ่งสัดส่วนดีๆอย่าซ้อมโซน4โซน5เยอะเกินนะฮะเยอะเกินสัดส่วนนะครับเพราะอาจจะเจ็บได้นะฮะเจ็บได้ แล้วก็ overtrain แน่นอน overtrain นะฮะ ย้ำอีกทีค่า maximum heart rate สำคัญนะฮะต้องหา ให้ใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็มีหลายสูตรเลยอย่างที่เล่าไปอยากให้ฟังตอนที่แล้วนะครับมีทั้ง หาจากสูตรนะฮะมีบวกมีลบมีเพิ่มนะมีการ ใช้หัวใจขณะพักด้วยนะครับแล้วก็ มีการใช้วัดจากในสนามหรือการใช้เป็น lab test นะครับนะฮะก็มีหลายแบบอยากให้ลองไปฟังตอนที่แล้วนะครับเมื่อวานที่ได้เล่าให้ฟังไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตั้ง max heart rate ผิด โซนที่เราจะได้เนี่ยจะผิดเลยนะครับ ยกตัวอย่างของผมเองยกตัวอย่างคลาสสิกเลย220รู้อายุถ้าเป็นอายุจริงนะฮะใช้วิธีนี้ก็คือจะได้ maximum heart rate 171นะแต่ปรากฏว่า พอไป test จริงแล้วกลับได้188นะครับนั่นก็คือก็เลยต้องมาตั้งค่าโซนหัวใจกันใหม่นะครับซึ่งแน่นอนความที่การที่เรามี maximum heart rate สูงนะ หรือต่ำไม่ได้แปลว่าเราฟิตหรือไม่ฟิตนะฮะมันเป็นธรรมชาตินะฮะ มันเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่ได้แปลว่า maximum heart rate สูงแปลว่าฟิตไม่ใช่นะครับ ก็แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องโซนหัวใจหรือเรื่องอื่นๆแบบนี้ให้ฟังกันอีกเดี๋ยวจะใส่ description ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือเอาไว้อ่านเพิ่มเติมหรือเข้าไปดูใน Runner's Journey Facebook ก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมผ่านทั้ง YouTube Spotify SoundCloud ในรูปแบบของ Runner's Journey Podcast นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast.